ก็ลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าไปด้วยตามนายกแป้นไปด้วย วันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับ ศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้าน ประกาศ 100% วันที่เขาอยู่หลังคาแล้ว ประกาศทำไม ผมถามว่าแล้วไม่มีพยายามความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับ กลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมอีกพวกคุณจะทำไงกับเขา ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ยก5เนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองให้ก่อน ฆ่าเชื้อทำความนั่นคือการเยียวยาหัวใจคนหาดใหญ่อย่าให้ภาพเก่ามันอยู่อย่าให้เขานึกถึงภาพเก่าอยู่ตลอดเวลาวันนี้สิ่งที่จะเยียวยานั่นแหละคือเมืองต้องสะอาด แล้วเก็บทุกอย่างออกไปให้หมดที่ไม่ใช่ ขยะแม้แต่ตามคลองที่เต็มหมดนะครับขับไปดูแล้วกันตรงไหนไม่มีขยะผมเดินเข้าเขต8นี่ขยะดันหมดลุยน้ำไม่เข้าไม่ได้นะขยะมันยันอยู่ แล้วขยะน้ำท่วมมันไม่ใช่ขยะเหมือนอย่างอื่นนะครับ มันมีเชื้อโรคมันมีอุจจาระมันมีศพคนมีศพควายศพงัววันนี้เริ่มเหม็นแล้วครับ แล้วที่ท่านไปกองอยู่ตรงนั้นนะครับท่านต้องทำตรงนั้นเป็นฮับแล้วรีบเอาออกถ้าท่านเอาตรงนั้นไป3 วันนะชาวบ้านด่าท่านตายเลยเหม็นครึ้งหมด
ศพคนไม่มีนะท่าน
มีครับผมเห็นมาครับท่าน
เนี่ยเหรอตอนเนี้ยเหรอ
ก็ตอนที่ผมไปทำงานอยู่ครับ ทั้งศพควายศพงัวมีหมดแล้วครับลอยตามน้ำมาผมพูดเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้สนว่าอะไรแต่ผมพูดเรื่องจริงคือวันนี้มันเหม็นแล้ว มันเหม็นแล้วครับต้องยอมรับใช่ไหมท่านนายกอบจมันเหม็นแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไงเอาของไปก่อนท่านต้องคอยออกครับทำเป็นฮับตรงนั้นนะถูกแต่ค้างไม่ได้เลยท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็ชาวบ้านด่าตายเลยบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้